สวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoys Official ทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะพูดถึงเกมแนวเอาชีวิตรอดเนี่ยนะคือมันยังเป็นที่นิยมอยู่เสมอนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมมีเกมใหม่ที่คอนเซปต์แหวกแนวมากๆนะจนผมต้องหยิบมาพูดถึงเพราะมันแทบไม่มีใครรู้จักเลยนะครับเกมนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Voidtrain นะครับรถไฟแห่งห้วงมิติสถานีต่อไปจะเป็นอดีตหรืออนาคตอ่ะไม่ใช่อันนั้น Mask Rider Den-O นะครับ Voidtrain นะครับเป็นผลงานของทีม NEARGA นะครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมอย่าง Desolate นะครับผมที่ผมเองเนี่ยก็เคยเล่นนะครับเกมนี้มันอายุประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนได้นะครับแล้วก็อ่าออกมาเป็นเกมเต็มแล้วนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมมาครั้งนี้เนี่ยพวกเขากลับมาอีกครั้งพร้อมกับเกมแนว Survival นะครับที่คอนเซปต์เจ๋งจริงๆนะผมอธิบายง่ายๆเลยอ่าใครที่รู้จักเกม Raft นะครับไม่รู้มันอ่านออกเสียงว่า Raft หรือเปล่าเกมที่อ่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะเหมือนกันแต่ว่าคุณจะเริ่มต้นตั้งแต่สร้างแพอันเล็กๆอ่ะเออที่มันมีฉลามมาคอยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงแพเราอะแล้วฉลามก็จะมากัดกินแพเราเรื่อยๆต้องเอาหอกจิ้มมันอะเออถ้าคุณรู้จักเกมนี้นะ เกมนี้เนี่ยจะมีคอนเซ็ปต์คล้ายกันไอ้ Voidtrain เนี่ยมันไปใหญ่กว่านั้นอีกนะเพราะว่านี่คือขบวนรถไฟที่จะเดินทางไปยังห้วงมิติต่างๆนะฮะเป้าหมายของเกมนี้เลยก็คือการเอาตัวรอดนะบนรถไฟที่วิ่งไปบนรางแห่งห้วงมิตินี้นะครับผมระหว่างที่รถวิ่งเนี่ยเราก็สามารถบินคือคืออย่าง Raft เนี่ยใช่ไหมเวลาเราที่เราจะเก็บของเนี่ยเราจะใช้ grappling hook นะครับในการ hook เก็บของในน้ำมาหาเราแต่ไอเกมนี้เนี่ยเราแบบออกไปบินกลางอากาศได้เลยครับโดยจะมีเชือกผูกไว้นะครับผมอ่าเราก็ลอยตัวไปเก็บน้ำนะฮะเก็บอาหารเก็บไม้เก็บเศษเหล็กเก็บนู่นนี่นั่นมาคราฟของอื่นๆนะครับ ก็ทำให้เราสามารถเอาชีวิตรอดได้บนซากขบวนรถไฟที่เริ่มต้นมาแค่อันเดียวเหมือน Raft แบบเป๊ะๆเลยนะครับผม เมื่อเราเก็บวัตถุดิบมาได้แล้วนะครับเราจะเอามา craft นะครับเป็นอ่าของช่วยเหลืออื่นๆนะครับเช่นเตาหลอมเหล็กนะครับโต๊ะวิจัยนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายแล้วแต่เกมจะกำหนดมาที่เด็ดมันอยู่ที่อ่ารถไฟขบวนนี้เนี่ยจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับสักพักเนี่ยมันจะเข้าไปจอดที่ชานชาลาที่เป็นสถานีว่างเปล่าแบบรกร้างครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลงจากรถนะครับไปเก็บของที่อยู่ในสถานีได้นะครับหลักๆก็จะเป็นพวกวัตถุดิบที่เราหาได้จากห้วงมิตินั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบอ่าเราลงพื้นไป เก็บด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็จะมีแผงคอนโซลสำหรับต่อเติมขบวนรถของเรานะครับก็มีทั้งสร้างแพลตฟอร์มเพิ่มให้ขบวนรถไฟเรายาวขึ้นหรือว่าอัปเกรดแพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้วนะครับให้มันถึกขึ้นทนการโจมตีได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สร้างพวกเครื่องไม้เครื่องมือเช่น handbrake นะครับตัวเร่ง speed นะครับแล้วก็อื่นๆแล้วแต่เราจะสร้างเลย แต่ก่อนจะใช้งานแผงควบคุมได้นะก็ต้องดูให้ดีว่าในสถานีเนี่ยมันมีพวกโจรหลงเหลืออยู่หรือเปล่าถ้ามีก็จัดการยิงทิ้งซะเลยนะครับเราจะมีอาวุธนะครับเป็นปืนรีวอลเวอร์ประจำตัวนะครับที่กระสุนเนี่ยไม่มีวันหมดสามารถยิงทิ้งยิงขว้างได้เรื่อยๆเลยนะฮะ วิธีการปลดล็อกของใหม่ๆก็จะคล้ายๆกับเกม Raft เลยนะก็คือผู้เล่นต้องหาวัตถุดิบนะครับมาปลดล็อกที่โต๊ะวิจัยที่ตัวเองสร้างขึ้นจากนั้นเนี่ยสูตรการ craft ก็จะไปโผล่อยู่ใน craft book นะให้เรากด craft มาวางไว้บนขบวนรถไฟของเราได้เลยนะฮะ แล้วระหว่างเดินทางไปยังห้วงมิตินั้นเนี่ยครับเราจะเจอกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนะครับที่บินไปบินมาอยู่นะครับถ้าเป็นฝูงเล็กๆตัวเล็กๆแบบนี้มันจะไม่มีปัญหานะครับมันจะแบบแค่บินผ่านเฉยๆแต่เราสามารถยิงทิ้งได้นะครับเพื่อเอาเนื้อกับไขมันของมันเนี่ยมาทำเป็นอาหารนะครับผมจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวไซส์กลางนะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่ทำอะไรเราเหมือนกันแต่มันจะชอบมาเกาะรถไฟเราให้แบบให้รถไฟเรามันเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยกับพี่เบิ้มไซส์ใหญ่ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะบินมาโจมตีเราเลยถ้าเกิดว่ามันเข้าระยะนะฮะแต่เราสามารถที่จะยิงมันให้ตายได้และถ้ามันตายเนี่ยเราก็จะได้ item แล้วก็มันจะไม่เกิดใหม่เลยในมิตินั้นนะครับจนกว่าเราจะเข้าสถานีแล้วก็ออกไปมิติต่อไปนะครับผมเกิดใหม่อีกทีก็ตอนนั้นเลยและดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดระหว่างที่เราอ่าอยู่ในห้วงมิติเนี่ยถ้าเกิดอยากฟาร์มของสบายๆแนะนำว่าแนะนำว่านะฮะยิงไอตัวนี้ให้ตายก่อนนะครับแล้วค่อยฟาร์มอย่างสะดวกสบายนะฮะ แล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมออนไลน์นะครับที่สามารถชวนคนอื่นมาเล่นได้นะเหมือนเกมเอาตัวรอดเกมอื่นเลยนะเพียงแต่ว่าช่วงที่ผมซื้อมาเล่นนะผมไม่มีเพื่อนเลยไม่ไม่มีใครรู้จักเกมนี้เลยด้วยซ้ำนะก็เลยไม่มี footage ตอนเล่นออนไลน์มาให้ดูนะครับก็เกมนี้สามารถเล่นได้สูงสุดสี่คนด้วยกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Voidtrain ในตอนนี้นะครับมันอยู่ในรูปแบบของ Early Access นะครับต้องยอมรับว่าหลายอย่างของเกมก็จะขาดขาดเกินเกินไปหน่อยนะฮะมีบั๊กให้เห็นบ่อยครั้งนะครับมีทั้ง Optimize ไม่ดีนะครับ Frame Rate ก็ตกให้เห็นบ่อยๆนะครับส่วนใครที่งงว่าเอ๊ะแล้วเกมนี้มันไปอยู่ไหนมาทำไมฉันเพิ่งรู้จักนะเกมนี้มันเพิ่งวางขายเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ถ้าใครมองหาเกมนี้บน Steam แล้วไม่เจอก็ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าเกมนี้เป็น Exclusive บน Epic Game Store เป็นเวลาหนึ่งปีนะครับผมใครที่อยากเล่นเกมนี้บน Steam ก็รอไปก่อนนะกว่าจะได้ขายบน Steam เนี่ยเกมก็น่าจะอัปเดตไปไกลมากแล้วหรือไม่ก็ออกเป็นเกมเต็มเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ได้นะครับผม อ่ะทั้งหมดที่ผมพูดมานี่ก็คือ Voidtrain นะครับเกมเอาตัวรอดนะคอนเซปต์ใหม่บนขบวนรถไฟแห่งห้วงมิตินะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับบน Epic Game Store นะครับในราคา สี่ร้อยเก้า บาทนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยซื้อแบบ Pre-order มาก็คือ ซื้อมาก่อนที่เกมมันจะออกนะครับก็เลยได้มาในราคาสามร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นนะเพราะว่าเป็นส่วนลดสำหรับคนซื้อก่อนนั่นเองนะครับผม อ่ะใครที่ดูวิดีโอตัวนี้จบแล้วสนใจเกมนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมไว้นะจะได้เอาเกมใหม่เกมดีๆแบบนี้มาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับสำหรับวิดีโอตัวหน้านะครับจะเป็นการหยิบเกมอะไรมาแนะนำกันก็อย่าลืมนะติดตามกันเอาไว้ให้ดีนะครับส่วนอ่าเกมยอดนิยมนะที่ผมเคยทำเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นพวกอ่า Rogue Company นะครับหรือ NEARGA Bladepoint นะก็อยู่ในช่วงคิดคอนเทนต์นะครับผมคิดว่าน่าจะได้ทำวิดีโอมาเพิ่มเติมนะเพราะว่าผมเป็นคนทำคนเดียวนะครับก็ทั้งอ่าพากย์เสียงเองนะครับเล่นอัดวิดีโอมาเองนะครับแล้วก็ต้องมานั่งตัดต่อเองด้วยนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยจะมีเวลาพอที่จะแบบว่าทำให้มันถี่กว่านี้อันนี้คือพยายามลงที่สุดแล้วนะครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับแล้วก็ Video Game ดีๆจากผม The Yoice Official นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าวันนี้สวัสดีครับ